สวัสดีครับ วันนี้จะมา บอกถึงความรู้สึกของรถเจ้ารถคันนี้ที่ลองขี่มาแล้วนะฮะ สิ่งที่รู้สึกแปลกใจและประทับใจมากก็น่าจะเป็นคลัตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบคลัตช์แห้งนะครับ ยี่ห้อ Paul Cox นะครับ นิ่มมากเลยฮะเขาบอก เวลาที่เราเข้าเกียร์นะครับรถทั่วไปเวลาเข้าเกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์จะให้ความรู้สึกว่า คลึกจะมีความรู้สึกว่ารถกระตุกตอนเราจะเข้าเกียร์หรือเหยียบคลัตช์สำหรับคลัตช์ตัวนี้คือแทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ คงต้องไปเก็บงานชุบพวกล้อพวกอะไรเอาไปปัดเงา น่าจะจอดอีก พักหนึ่งเลย <laughs> โอเค เข้าช่วงหน้าฝนพอดี ใสๆเลยครับตีนเครื่อง กูรานี่8ครับสำหรับตอนแรก ระบบเชื้อเพลิงนะครับคาร์บูเรเตอร์เป็นของ L Series ตอนแรกก็รู้สึกว่ากังวลนิดหน่อยมันจะยากสำหรับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอได้ลองใช้ครั้งแรกก็ ถือว่าโอเคเลยครับสตาร์ทง่ายดีกว่า หลายๆรุ่นที่เคยใช้มาหรืออาจจะเป็นเพราะความสมบูรณ์ของตัวคาบูก็ได้นะครับ อันนี้ต้องลอง นิ้วก้อยก็กดลง สำหรับ position นะครับท่านั่งนะครับการ control การวางเท้า ลักษณะการนั่งการโน้มตัวมือจับอะไรต่างๆนะครับ การ control รถถือว่าปกติง่ายนะครับไม่เมื่อยจนเกินไปนะครับอาศัยความคุ้นเคย นะครับสำหรับคนและก็ตัวรถเป็นสำคัญนะครับถือว่าขี่สนุกเลยนะครับรถคันนี้ ก็เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับ Safe Ride นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ